เอาอีกแล้วขยันหาแต่คอนเทนต์ดูว่าจักรลินอะไรกันนี่นะ สอบใบขับขี่ในน้ำวายหุ่นน่ะหุ่นน่ะ นี่ ขยันหาคอนเทนต์ซะด้วย ทุกวันเลยวันพระวันเจ้าก็ไม่เป็นกันซะเลย มาละ จ้าก็ลงไปยังไง มาลุ้นกันเด้อ ขยันหาคอนเทนต์กันจริง คอนเทนต์วิ่งดินแล้วเบื่อละวันนี้มาคอนเทนต์ลากรถ ไปละ โอ้ได้ปะเนาะไหวปะเนาะ ได้แล้ว <laughs> ขยันหาคอนเทนต์จริงๆเลย เดี๋ยวเรามาไปน้อง ก็จะขึ้นได้ หรือว่า
แล้วใครขับกลับเนี่ย